สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีกันย์ มาดูนี้คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะ คลิปดาวพระเสาร์ย้ายราศีย้ายแบบถอยหลังนะถอยจากดาว ถอยจากราศีมีนเข้าราศีกุมเนาะ กรกฎ แล้วก็ สิงห์ กันย์เป็นยังไงบ้างมาดูกัน อย่างกรกฎเนี่ย ดาวพระเสาร์เป็นดาว เจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ก่อนหน้านี้พอขยับตัวเข้าไปตรงราศีมีนเป็นเรือน ภพสุภะของตัวเอง ถอยกลับมาก็อยู่ในภพมรณะ ภพมรณะ ประกบกับดาวเจ้าเรือนมรณะโดยตรงที่เป็นเกษตรตั้งรับอยู่แล้วตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือดาวพระราหูคู่78คู่เสาราหูคู่นี้เป็นคู่มิตรใหญ่คู่เกี่ยวกับโชคลาภนะแล้วก็แรงสนับสนุนที่แบบว่าบางทีก็ได้ คนมีอำนาจนะให้การสนับสนุนเนี่ยคนรอบข้างให้การสนับสนุนแต่ทีเนี้ย สำหรับกรกฎเนี่ยพอย้ายถอยกลับมาเนี่ยมันอยู่ในภพมรณะที่มันจะโดดเด่นจริงๆมันจะโดดเด่นเรื่องของต่างประเทศมรณะหมายถึงการต่างประเทศคนทำงานต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยจะโดดเด่นนะหรือว่าการที่ได้ไปติดต่อได้เดินทางไปต่างมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศใครที่แบบ อยาก ยื่นวีซ่าอยากจะไปต่างประเทศเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ได้เดินทางเนาะ แล้วก็แต่ถ้าเรื่องอื่นๆนะชาวกรกฎต้องระมัดระวังกรกฎนี่เป็นช่วงที่แบบดาวพระพฤหัสเองซึ่งเป็นดาว สุภเคราะห์นะดาวแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มชะตาอะไรเงี้ยก็มาอยู่ในภพมรณภพวินาศ ดาวภพมรณะดันเป็นเกษตรแล้วได้คู่มิตรมาสนับสนุนอีกอย่างดาวพระเสาร์นะเป็นภพปัตตนิ อันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพของคู่ครองคนรัก และทีนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกนอกจากคำว่ามรณะนี่มันไม่ใช่แค่เสียชีวิตนะมันอาจจะจากเป็นก็ได้หมายถึงว่ามีเกณฑ์แห่งการเลิกลากับคู่ครองคนรักก็ได้หรือคู่หุ้นส่วนสัญญา ที่คุยกันเนี่ยระวังจะมีการเข้าใจผิดกันมีการแตกหักทั้งคู่สัญญานะอันนี้ชาวกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าโชคลาภเราจะได้รับมันจะได้รับจากสิ่งที่สูญเสียไปแล้วนะอย่างของที่เราหายไปแล้วอาจจะให้ลาภเราก็ได้หรือ คนที่เสียชีวิตไปอาจจะมาให้ลาภเนี้ยค่ะอันนี้สำหรับชาวกรกฎถ้าจะได้ลาภนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังมันมีเยอะกว่านะมันมีเป็นสิ่งที่แบบบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะอย่างเรื่องการ โรคภัยไข้เจ็บการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยชาวกรกฎต้องระมัดระวังนะ บางทีมันไม่ใช่แค่การเจ็บป่วยของตัวเองนะมันเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มาดูเรื่องของมาดู ราศีถัดไปก็คือ ราศีสิงห์ราศีสิงห์ราศีสิงห์ ดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ ตอนนั้นย้ายเข้าไปอยู่ตรงมีนจะเป็นภพมรณะของสิงห์ถอยกลับมาเป็นภพปัตตนิมาเล็งลัคนาอยู่คู่กันกับดาวพระราหูเนาะ อันนี้พระราหูเขาเป็นเกษตรจริงๆมันก็เป็นดาวเดือนเขานั่นแหละ นะสำหรับสิงห์นะแต่ในเกณฑ์โหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวัง เรื่องคู่ครองคู่สัญญาต่างๆนะ ภพปัตตนิคือคู่หุ้นส่วนสัญญาคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม มันมีทั้งเสาทั้งราหูมะเร็งเอายังไงล่ะทีนี้ใช่ไหม แค่มีดวงเดียวมันก็ ดวงแตกเรื่องคู่แล้วใช่ไหมพอมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังพอเป็นคู่มิตรสนับสนุนเนี่ยต้องระวังคำพูดจากบุคคลภายนอกที่จะคอยยุแยง ให้แบบครอบครัวแตกหักเนี่ยค่ะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ สิ่งใดก็ตามถ้าเกิดเรา คือสิ่งก็จะเกี่ยวกับคู่ครองกับคู่หุ้นส่วนโดยตรงเลยนะกับเพศตรงข้ามโดยตรงมันจะเรื่องอื่นไม่ค่อย มันเป็นภพเรือนภพของปัตตนิอ่ะเข้าใจไหมมันก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เลยนะคะ และสิ่งที่ต้องระวังก็คือเสียงจากชาวบ้านอ่ะผู้หวังดีประสงค์ร้ายต่างๆนี่ต้องระมัดระวัง ความระแวดระวังเกินเหตุเนี่ยชาวสิงห์ก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอรินั่นหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ อุปสรรคปัญหาต่างๆจะเข้ามาตรง คู่ครองคนรักของเราเนาะมันมา บางทีระวังสุขภาพเขาด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครมีคู่หุ้นส่วนเรามีธุรกิจอะไรเงี้ย ระมัดระวังจะเข้าใจผิดนะกับคู่สัญญาเรานะมีปัญหาอะไรก็ต้อง คุยกันดีๆนะคู่หุ้นส่วนอาจจะเอานำปัญหาอะไรมาให้ต้องเครียดต้องคิดอะไรเงี้ยอันนี้ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังต้องเตรียมแผนการให้ดีนะตั้งสติปัญญาตั้งสติในการใช้ชีวิตอย่างน้อยสิงห์เนี่ย ก็ยังดีที่มีดาวพระพฤหัสบดีเนาะอยู่ในภพลาภะนี่คือดาวปัญญานะ ลาภผลต่างๆยังมีเข้ามานะเพียงแต่ว่าให้ระวังแค่2เรื่องเนาะ ลาภผลจังหวะโอกาสต่างๆเข้ามา แต่นี่โอกาสเนี่ยนิดนึงสำหรับเรื่องของสมมติเลือกเรื่องงานนะเรื่องของ สัญญาสมมติบางที ทำงานเหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการเงี้ย แล้วมันมีออเดอร์มีอะไรสิ่งที่เขาจะต้อง มาเหมือนมาสั่งเราทำอะไรเงี้ยต้องดูเรื่องสัญญาดีๆกันแล้วกันนะสำหรับสิ่งเนาะ โอกาสมีแต่ว่าสิ่งที่ระวังก็ต้องมีเหมือนกันและโดยเฉพาะ นั่นแหละเรื่องของคู่ครองคนรักนะ คู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วนสัญญาต่างๆอันเนี้ย เป็นเรื่องนี้โดยตรงสำหรับสิงห์ถ้าสำหรับดาวเสาร์ย้ายเข้ามาประกบดาวพระราหูนะมันมาเล็งลัคนาเราพอดี มันมีโอกาสแตกหักง่ายมากมันเปราะมาก มันแก้วพร้อมแตกอ่ะนั่นแหละ ถ้าเรื่องความสัมพันธ์ของคู่ครองคนรักนะแล้วก็คนโสดถ้าช่วงเนี้ยมันมีโอกาสได้เจอคนไงเพราะว่าด้วยดาวพฤหัสโยกหลังใช่ไหมมันอยู่ในภพลาภะแต่ว่าดาวคู่ครองมันดัน มันมีพินทุบาทมีดวงแตกอยู่อันนี้สิงห์อ่ะก็ต้องคัดสรรหน่อยนะคนเข้ามาอย่าหลับหูหลับตาเพราะว่าดาวพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนคนรักเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการมัวเมาเป็นดาวเงาบางทีมันมีอะไรเคลือบอยู่เรามองไม่เห็นข้างในตั้งสติแล้วก็เลือกดีๆก็แล้วกันนะคะ สำหรับชาวสิงห์เนาะ แล้วก็ทีนี้ ก็มาดูอีกราศีก็คือราศีกันย์ ราศีกันย์เป็นยังไงบ้างราศีกันย์ พระเสาร์เนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือน สุจะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะมันตีโกนหน้าเนาะ ก็ ตอนแรกเข้ามาเล็งดวงชะตาตอนนี้ถอยกลับมาละถอยมาอยู่ในภพอริเนาะ แต่เป็นเจ้าเรือนปุตตะอริอันนี้ก็มันแบบเพราะจริงๆอยู่ในมุมอับเนี่ยมันดีนะแต่ เนื่องจากเจ้าเรือนเดิมเขาเป็นเจ้าเรือนลูกไงเจ้าเรือนเกี่ยวกับ บุตรหลานบริวารต่างๆลูกหลานต่างๆเนี่ยอาจจะต้องระวังในช่วงนี้ลูกหลานอาจจะนำปัญหาเข้ามาให้เราต้องช่วยแก้อะไรเงี้ยมีเรื่องให้ต้องคิดเกี่ยวกับลูกกับหลานเนาะในเรื่องให้เครียดอะไรเงี้ย อันนี้ชาวกันจะเจอเรื่องพวกนี้นะแต่เรื่องของการจะไปทะเลาะกับคู่ครองคนรักเนี่ยมันหายไปมันดีขึ้นนะเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักตอนนี้เข้าไปอยู่ในภพกรรมะ ดาวคู่ครองก็จะมุ่งมั่นทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เข้าใจกันมากขึ้นจะไม่ค่อยชวนทะเลาะเท่าไหร่นะจะสังเกตว่ากันเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เจอราหูเล็งมาก่อนถูกไหมพอราหูเล็งเลิกเล็งย้ายเข้ามาเข้าภพอันนี้ก็เจอเสา เสิร์ชเข้าไป เล็งตัวเองอีกเงี้ย สลับไปก็สลับมาก็กลายว่างองแงงงองแงงกันตลอดใครไม่รักกันจริงอ่ะต้องเลิกกันแน่นอนสำหรับกันที่ผ่านมานะแต่พอช่วงเนี้ยดีขึ้นละในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะแต่ทีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกแทนลูกอาจจะดื้อหน่อยนะแล้วก็มีปัญหาให้เราต้องช่วยแก้อะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยแล้วก็ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ การเจ็บป่วยของลูกหลานบริวารด้วยดูแลกันให้ดีด้วยตรงนี้นะแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ดาวเจ้าเรือนอริอย่างดาวพระราหู พระราหูอยู่ตรงภพที่6เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ขันธพล นะ ถ้าเกิดช่วงนี้มันมีปัญหา จากอย่างอื่นอะคือมีปัญหาหลายๆเข้ามาหลายๆอย่างเข้ามากระทบมีคู่แข่งมีศัตรูอะไรเงี้ยให้กันใจเย็นๆนะเพราะว่าเกณฑ์ขันธพลเนี่ยถ้าเราใจเย็นๆค่อยๆดูมองถึงปัญหาคือเกณฑ์ของขันธพลมันต้องรู้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของสัจธรรมนะรู้จักปรงรู้จักสัจธรรมรู้จัก เมตตานะอภัยอย่างเงี้ย อันเนี้ย ก็ เดี๋ยว คนที่คิดไม่ดีกับเราอ่ะ เขาจะได้รับผลกระทบของเขาเอง กรรมจะตีกลับไปเหมือนบูมเมอแรงเองเราไม่ต้องไปทำอะไร อันนี้คือเกณฑ์ขันธผลแต่มันจะทำให้เราอึดอัดใจอันนี้เข้าใจเนาะสำหรับชาวกันนะพอ ทั้งเสาร์ทั้งราหูเข้ามาประกบกันในมุมนี้นะคะ การเสี่ยงโชคอะไรต่างๆก็ให้ระมัดระวังคือมันก็มีบางจังหวะที่เราจะเสี่ยงได้แล้วดูดาวการเงินเป็นหลักแล้วกันดูดาวศุกร์แล้วกันนะเพราะว่าถ้าดังทั้งราหูแล้วก็ดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ยบางทีการเสี่ยงโชคอาจจะไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่ นะ สำหรับ ชาว ลัคนาราศีกันย์แล้วก็ อันนี้กลุ่มของเราเป็นกลุ่ม3ราศีที่2ใช่ไหมกรกฎสิงห์กันย์กรกฎสิงห์กันย์ก็จะคงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษที่ทำขึ้นมาซึ่งจริงๆมันย้ายไปแล้วจริงๆตั้งใจว่าจะทำก่อนพอดีมันก็หาเวลาทำไม่ได้เนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ